ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ
สำนักข่าวทั่วไทยวันพุธที่ 29 พฤศจิกายน 2566 บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ร่วมกับสถานเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทย จัดเทศกาลสินค้านำเข้าจากประเทศอังกฤษ British Fair ยกขบวนสินค้าอาหารเครื่องดื่มและวัตถุดิบชั้นเลิศกว่า 200 รายการมาให้เลือกสรรพร้อมจัดโปรโมชั่นลดสูงสุด 30% ตั้งแต่วันนี้ถึง 19 ธันวาคม 2566 ที่ Big C Super Center 10 สาขา นายอัศวินเตชะเจริญวิกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท Big C Super Center จำกัดมหาชนพร้อมคณะผู้บริหารและคู่ค้าให้การต้อนรับ นายมาร์ค กานิเย่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและผู้แทนการค้าของอังกฤษให้เกียรติเป็นประธานเปิดงาน British Fair เทศกาลสินค้านำเข้าจากประเทศอังกฤษซึ่ง Big C ร่วมกับสถานเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทยจัดขึ้นณ Big C Super Center สาขาพระราม 4 วันอังคารที่ 28 พฤศจิกายน 2566 เวลา 18 นาฬิกา ณ วัดราชบำรุงคลองขวางเขตบางแคกรุงเทพมหานคร นายมงคลบางประภาประธานสมาพันธ์สื่อมวลชนแห่งประเทศไทยนายกสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยพร้อมด้วยที่ปรึกษาและคณะกรรมการบริหารสมาคมสื่อมวลชนแห่งประเทศไทยร่วมฟังพระสวดพระอภิธรรมศพนายบัณฑิตรัตน์วัฒนธานินทร์ประธานกิตติมศักดิ์สมาพันธ์นักหนังสือพิมพ์แห่งอาเซียนอดีตประธานสมาพันธ์นักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยอดีตบรรณาธิการหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์โดยมีนายสุรกิจเสถียรไทยอดีตรองนายกรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้เกียรติมาเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพร้อมด้วยนายมานิตสุขสมจิตบรรณาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐอดีตประธานสภาการนักหนังสือพิมพ์แห่งชาติ นายสุวัฒน์ทองธนากุลบรรณาธิการอาวุโสสื่อในเครือผู้จัดการที่ปรึกษาสมาพันธ์สื่อมวลชน
แห่งประเทศไทย
นางผุสดีคีตะวรนาถ ประธานชมรมสื่อมวลชนอาวุโส นายชาญชัยสงวนวงศ์ผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้น นายนครวีรประวัติ นายกสมาคมหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ นายดำริศวิริยากุล เลขาธิการสมาคมหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย และบรรณาธิการข่าวภูมิภาคหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ นายสายันพรนันทารัตน์ อุปนายกสมาคมช่างภาพสื่อมวลชน นายกฤษณพงศ์ พงแสนยากร นายกสมาคมผู้สื่อข่าวเศรษฐกิจ พร้อมด้วยคณะกรรมการ นายอนันต์ นิมมานนท์ นายกสมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทย สปท.และรองประธานสมาพันธ์สื่อมวลชนแห่งประเทศไทย นายจรุงพันธ์ก่อเกียรติตระกูล ที่ปรึกษาสปท.นางสาวสุภัตราสมถาวนิชกรรมการสนท.และสปท.นายกฤติน นิมมานนท์ผู้จัดการสปท.และแขกผู้มีเกียรติร่วมในพิธี
สนับสนุนโดย หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรดีเสียงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดร.นฤมลสุรเศรษฐ์ประธานหลีเสียงกรุ๊ปดร.พีรวัตรและดร.ทัชวินสุรเศรษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ 026291444
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขา1ที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขา2ที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขา3เปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันท์เทพแก้วประธานบริษัท MIT Interfood จำกัด
มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ 0835999456